ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะคนจะทำการพูดถึงแพ็ค Show Time แพ็คใหม่คนแล้วก็มีไฮไลท์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็จะมีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารคนก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงแพ็คของ Show Time ทุกคนก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Show Time นะครับก็แพ็คที่เราจะพูดถึงนะครับเป็น Show Time ของอิตาเลียนลีกกราเดียนครับทุกคนก็จะมีใครกันบ้างก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ มี Show Time มาทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะครับแล้วก็มีไฮไลท์อีก แปด ตัวด้วยกันนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะทำการพูดถึง Show Time ทั้ง สาม ตัวก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวส่วนของคลิปหน้านะครับ จะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกพวกไฮไลท์อีก แปด คนให้แล้วกันนะทุกคนก็คลิปนี้นะครับมาไล่เรียงในส่วนของ Show Time กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามีเพิ่มมาทั้งหมดถึง สาม Show Time เลยด้วยกันนะครับเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของเฟเดริโกเดมาโกทุกคนมาตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะครับ ค่าพลังเวลหนึ่งนะทุกคนอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับเดมาโกจากอินเตอร์มิลานนะครับ มาในตำแหน่งแบ็กซ้ายทุกคนเป็นการ์ด Show Time แล้วมี boost ด้วยคนบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแพ็คนี้ก็มีใครอยากได้คนนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคนที่สองคนมาจากนาโปลีนะครับนั่นก็คือดิลอเรนโซทุกคนมาตำแหน่งของแบ็คขวานะครับค่าพลังเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับดิลอเรนโซจากนาโปลีนะครับ ก็มีใครอยากได้คนนี้กันบ้างหรือมีใครรอกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับแพ็คนี้และคนสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าคนนี้น่าสนใจที่สุดนะครับเพราะว่า เป็นคนแรกของตัวเกมเลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูในการ์ดของ Show Time นั่นเองนะครับ นั่นก็คือไมค์เมยองจาก เอ ซี มิลานคนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นแพ็คที่น่าเปิดมากๆนะครับเพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูคนแรกในส่วนของการ์ด Show Time นั่นเองนะครับก็มีใครอยากได้กันบ้างหรือว่าใครที่รอทำ full team ของ Show Time กันอยู่บ้างขาดผู้รักษาประตูกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสาม Show Time ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือรอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการลงรายละเอียดพวกไฮไลท์อีกแปดคนให้แล้วกันทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.